คอสตูมแมน ตอนนี้ที่หมู่บ้านมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะ เจ้า SCP หกแปดสอง ถูกลักพาตัวไป
ฮะจริงเหรอเนี่ยแล้วโดนลักพาตัวไปได้ไงอ่ะ
ก็ไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์ไมน์คราฟต์สิครับพี่ มันกลับมาแล้วมันก็มาลักพาตัวเจ้าหกแปดสองกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่หน้าคล้ายๆพี่ไปด้วยครับ
โอ้โหลักหกแปดสองยังไม่เท่าไหร่ดันมาพาสาวคนนั้นไปด้วยโอ้ยยังไม่ทันได้รู้จักชื่อเลยนี่ว่าแต่พวกนายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอนายที่นี่หรอกนะคอสตูมแมน พอดีว่าฉันตั้งใจจะมาให้ท่านเทพช่วยเสกร่างให้น่ะ ส่วนผมมาเป็นเพื่อนพี่การ์ตูนแคทครับผม
อ๋องี้นี่เองเอ้างั้นก็ดีเลยที่กระต่ายมาด้วยจะได้ให้ท่านเทพเสกร่างไปด้วยเลยทีเดียวท่านเทพครับท่านเทพครับมีเรื่องจะขอร้องอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาล่ะ ฉันได้ยินหมดแล้วแหละ เข้ามาเลย มาใกล้ๆเลยนะการ์ตูนแคทและกระต่าย เดี๋ยวฉันจะเสกให้เป็นร่างเพชรให้นะ โอ้ จริงเหรอครับเนี่ย นี่ผมจะได้เป็นร่างเพชรกับเขาแล้วล่ะครับ ต้องรบกวนท่านเทพด้วยนะครับ
ไปเลยพวกนายอย่ามัวเสียเวลา
เอาล่ะการ์ตูนแคทและกระต่าย จงตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ โอมบลุกกุยบลุกกุยบลุกกุยโอมบลุกกุยบลุกกุย
เอามาแล้วท่าแบบนี้แล้วแม่ท่านเทพนี่ไม่คิดจะเต้นท่าอื่นบ้างเลยไงเนี่ย
การ์ตูนแคทและกระต่าย จงกลายเป็นร่างเพชร
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะนี่คือค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้นะรับไปซะรอบนี้ถือว่าเจ้าทำผลงานได้น่าพอใจมากทำให้ข้าได้ตัวละครโหดๆอย่างเจ้า SCP หกแปดสอง กลับมาด้วยเดี๋ยวข้าจะทำการดัดแปลงร่างเจ้านี่แล้วเอาไปจัดการในพวกตัวประหลาดนั้นให้หมดส่วนเจ้าวันนี้หมดหน้าที่เจ้าแล้วไปได้เลยเดี๋ยวมีงานอะไรรอบหน้าเดี๋ยวฉันจะติดต่อไปใหม่ละกันนะ เอาล่ะลูกพ่อไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกนะลูกไม่ต้องดิ้นอะไรขนาดนั้นหรอกนะเดี๋ยวพ่อจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้เองแล้วเจ้าจะได้รู้ว่าจะไม่มีสิ่งใดในโลกนี้หยุดเจ้าได้ฮ่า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  เอ้ยอยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไงเนี่ยเจ้านี่เนี่ยมันแข็งแกร่งจริงๆขนาดโดนยาสลบไดโนเสาร์ไปมันยังขยับได้อยู่อีกแล้วเนี่ยเอาละนะเตรียมตัวนะลูกพ่อลุย ฮ่าฮ่าฮ่าผลงานประดิษฐ์ชิ้นล่าสุดของข้าช่างสวยงามอะไรเยี่ยงนี้อ้าวไหนโผล่หน้าออกมาให้คนดูดูหน่อยสิลูก SCP หกแปดสอง ทองคำฮ่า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  ผลงานประดิษฐ์ชิ้นล่าสุดของข้าช่างสวยงามอะไรเยี่ยงนี้ดูสิดูเจ้าสิเจ้าช่างดูแข็งแกร่งและสง่างามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเอาล่ะได้เวลาที่เจ้าจะต้องออกไปทำหน้าที่ของเจ้าแล้วเจ้าพร้อมไหมหกแปดสองทองคำพร้อมแล้วครับท่านพ่ออ่าดีมากถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปถล่มเจ้าพวกตัวประหลาดกันเถอะไปกันเลยลูกพ่อฮ่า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 
โอ้ถึงสักทีนะหมู่บ้านเทรเวอร์เดอร์สันโอ้โหไม่ได้กลับมาที่นี่นานเลยนะพวกเราพวกพี่คอสตูมแมนจะยังสบายดีกันอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยไปเข้าค่ายลูกเสือของเหล่าไซเรนเฮดมาหลายเดือนเลยนะพวกเรานึกชื่อเพื่อนๆเทเวอร์เดนสันไม่ออกแล้วเนี่ย
เอ๊ะว่าแต่ทำไมหมู่บ้านมันเงียบแปลกๆนะพี่คอสตูมแมนไม่อยู่เหรอเนี่ย
หรือว่าพี่คอสตูมแมนอาจจะกำลังย่างไก่อยู่ก็ได้นะอ้าวชาโดลองวับไปดูหน่อยสิกี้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  กี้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  กี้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  กี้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 สงสัยจะไม่เจอแน่เลยแบบเนี้ย
ชาโดเป็นไงเจอไหม
กี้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 
คืออะไรน่ะกี้กี้น่ะ
กี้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 อ๋อไม่เจอใครเลย
เอ๊ะไม่มีใครอยู่จริงเหรอเนี่ยบางทีพวกพี่คอสตูมแมนอาจจะออกไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกหมู่บ้านละมั้ง
ฉันว่านะพวกเราขอไปเก็บแล้วก็พักผ่อนกันก่อนดีกว่าไปค่ายลูกเสือมานี่เหนื่อยใช่เล่นเลย
เฮ้ยเสียงอะไรน่ะเฮ้ยนั่นมัน SCP หกแปดสอง จอมโหดในตำนานนี่
โอ้แต่ไม่ใช่ร่างธรรมดาด้วยนะนี่มันร่างทองคำชัดๆเลยดิ
เจอร่างธรรมดา
ไงเจ้าพวกตัวประหลาดไอ้พวกโดเรมอนตัวฟ้ากับไอ้พวกหมาแมวกระต่ายไม่อยู่เลย
แกหมายถึงใครอ่ะและแกมาที่นี่ทำไม
ไอ้คนที่มันน่าคุ้นนะเหมือนคนที่ผ่าตัดกระดูกให้ผมตอนนั้นเลย
สวัสดีครับสนใจรักษากระดูกไหมครับ
เฮ้ยใช่เลยไอ้คนนี้แหละที่มันมาหลอกลวงผมในตอนนั้น
เฮ้ยไอ้เป็ดจอมเมื่อยนี่ยังอยู่เองแล้วเนี่ยน้อยกะจะมาจัดการไอ้พวกโดเรมอนตัวฟ้านั่นซะหน่อยดันมาเจอไอ้พวกเป็ดนี่ซะอีก
อ๋อแกนี่เองเหรอที่มาหลอกเพื่อนฉันในตอนนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเจอไอ้พวกเป็ดนี่ก็ดีถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องให้หกแปดสองทองคำไปก่อนละกันนะ
เฮ้ยมันพูดจาอย่างนี้เหมือนมันดูถูกพวกเราเราไซเลนเฮดเลยจะรออะไรกันล่ะไปลุยกันมาเลยดีกว่า
ยา
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยไปแจกเข้าแล้วแก โอ้ยมากับเพื่อนฉันแล้ว
น้อยมันจะเก่งอะไรปานนั้น
โอ้ยทำไมบัลลังก์มันแข็งแกร่งอย่างนี้เนี่ยไอ้แค่เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าพวกอ่อนอย่างเจ้ายังไงก็อ่อนอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
เดี๋ยวนะแล้วชาโดไปไหนอ่ะ เฮ้ยชาโดไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
เฮ้ยลูกพ่อระวังด้านหลังลูก
ชาโดถอยมาก่อนมันอันตราย
ชาโดรีบถอยออกมาแล้ว ชาโดทำใจดีๆไว้นะ ไม่นะชาโดอย่าเพิ่งหายไปไหน
ไอ้บังอาจมันทำพวกฉันได้ไง
ชาโดกลับมาก่อน
โอ้ไม่ชาโดได้จากเราไปแล้ว
ไอ้ไอ้เคตัวแสบบังอาจมาทำน้องฉันได้ไง
ช้าก่อนพี่ดักไซเรนเฮด
เฮ้ยห้ามฉันทำไมเนี่ย
ใจเย็นนะพี่ลำพังถ้ามีแค่พวกเราอ่ะคงจะสู้เจ้าจระเข้นี้ไม่ได้หรอก
จริงด้วยครับพี่ดักไซเรนเฮดพูดถูกนะ
เราคงต้องขอความช่วยเหลือจากพี่คอสตูมแมนแล้วแหละ
และตอนนี้แกอยู่ไหนอ่ะยังไม่เห็นโผล่มาสักทีเลย
อ่าเอาล่ะลูกพ่อเรายังต้องเก็บแรงไว้กับเจอกับพวกหมาแมวนั่นอีกนะลูกอย่ามัวเสียเวลากับเจ้าเป็ดพวกนี้เลย จัดการมันให้จบๆไปเลยดีกว่าลูกพ่อ ไป
แย่แล้ว มันพุ่งมาทางนี้แล้ว เฮ้ยพวกเราระวัง เฮ้ยพวกเรา นี่พวกเรายังอยู่กันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นใครอะหน้าเหมือนพี่คอสตูมแมนเลย เฮ้ย ใช่หรือเปล่าน่ะ
บังอาจจะมากินเพื่อนฉัน เอาหมัดฉันไปกินก่อนย่า
เฮ้ย พี่คอสตูมแมนจริงด้วย มาได้ไงเนี่ย
เอ้ยเท่ๆแบบเนี้ยก็ต้องคอสตูมแมนนะสิ แต่นี่ไม่ใช่คอสตูมแมนธรรมดานะ นี่คือคอสตูมแมน diamond
โอ้พี่สุดยอดไปเลยครับ เอ้าแล้วคนอื่นไม่อยู่แล้วเหรอครับพี่
ใครบอกนายว่าไม่อยู่อ่ะอ้าวแมวเพชรสายเพชรออกมาเลย
เฮ้ย พี่กระต่ายกับพี่การ์ตูนแคทก็เป็นร่างเพชรด้วยเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสินี่รอแป๊บหนึ่งขอทำอะไรเท่ๆหน่อย
โอ้โห มีการกระโดดไปรวมตัวกันด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว ฉันคอสตูมแมน การ์ตูนแคท และฮิวแมนอยและบิดขอเปิดตัวชุดใหม่ เรียกพวกเราว่าสามทหารเพชร
เอาละครับ โอ้โห น้องๆครับ ตอนนี้นะครับพี่คอสตูมแมนแล้วก็กลับมาที่หมู่บ้านเทรเวอร์เดสันแล้วนะครับ โอ้แล้วกลับมารอบนี้นะครับ ไม่ได้มาธรรมดานะครับก็มาในร่าง diamond กันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นยังพาพี่การ์ตูนแคทและพี่กระต่ายไปเป็นร่างเพชรกลับมาด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห เรื่องราวกำลังเข้มข้นครับโดยวันนี้เวลาหมดก่อนแล้ว ติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ